สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงาน ก็ลองคลิกดูลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์กระจกวัสดุดีนะครับ มาแล้วครับ ผมไปหาอยู่นานครับ ตัวนี้หาหลายวันกว่าจะเจอสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ รถปี สองพันสาม นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี เพื่อความประหยัดนะครับ สำหรับใครที่ใช้แก๊สอยู่แล้วนะครับ ก็จะเข้าใจได้ว่ามันน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ด้วยความประหยัด ก็ต้องฝากไว้นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ช่วงนี้ Altis สวยๆหายากมากๆ ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันหมด เธอมีสวยจริงๆก็ราคาขึ้นไปนู่นเลยครับ แสนกว่า ตัวนี้นะครับ เปิดไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ลองโทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ในส่วนของ Altis รุ่นนี้ จะมีอะไรที่เยอะมาก ช่างเก่งๆก็เยอะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นเดียวกับที่เขาใช้ทำแท็กซี่นะครับ ฉะนั้นอะไหล่มีทั้งแท้เทียบเทียมนะครับ ช่างที่ไหนก็ซ่อมให้เราได้นะครับ ดูแลได้ ตัวนี้ยังพร้อมใช้งานนะครับ ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์หมดเลย ใครชอบใครหาอยู่เอาไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับ Altis Club Thailand นะฮะ หรือ Altis หน้าหมูก็ได้นะครับ ทรงนี้ตัวนี้นะครับ ลองชมดูก่อนว่ามันจะสวยจริงหรือเปล่านะครับ ดูภายในก่อนนะครับว่ายังเนียนตาอยู่ขนาดไหนสมบูรณ์หรือเปล่า ก็ลองชมดูได้เลย พิจารณาเลยนะครับ ถ้าใครชอบหาอยู่เอาไปใช้งานได้เลยครับ ถึงจะติดแก๊สก็ใช้ได้ครับ ไม่ต้องกังวล ต่อให้ท่านไม่ใช้แก๊สท่านก็แค่เอาแก๊สออกครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ เพราะรุ่นนี้มันอึดทนถึกครับ ใช้งานกันเป็นล้านกิโลเขายังใช้ได้เลยครับ รถบ้านไม่กี่แสนนะครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอน ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคนที่หารถเอาไปใช้งานในราคาประหยัด ย่อมเยาวดูแลง่ายอะไหล่ไม่จุกจิกและใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ ก็พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ เพื่อความมั่นใจจะได้เอารถมาใช้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครยังมีรถที่ไม่ถูกใจก็กดติดตามไว้ก่อนได้เลย ผมก็ยังพยายามหารถสวยๆมานำเสนอให้พี่น้องได้เลือกได้ชมนะครับ ก็เลือกซื้อได้ตามความชอบนะครับ งบไม่พอก็เก็บไว้ก่อน ความรู้ไม่มีก็ไปศึกษาได้ครับ โลกอินเทอร์เน็ตสมัยนี้หาได้เยอะเลยนะครับ ข้อมูลครับผมฝากไว้เลยนะครับ คันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทติดแก๊สนะครับ เครื่องสภาพแบบนี้ท่านชอบหรือไม่ ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ประหยัดแน่นอน ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ขอบคุณ